โอ้โหผึ้งเยอะขนาดนี้เลยนะครับ คุณมาร์คมีคาถาอะไรดีครับ
นะโมสามจบครับ
นะโมสามจบนะครับโอ้โหเออเออเออต้องถอยแล้ววะ มันเริ่มตอมมาเยอะแล้ว โอ้โห เป็นไงครับเจอรังยังครับ
เจอครับ แต่ล้วงไม่ได้ครับ
ลงไม่ได้ มาร์คไม่ไหวครับต้องขอกำลังเสริมมา เนื่องจากวันเข้าตาอันนี้ เปลี่ยนครบใหม่นะครับอืม คาถาดีนะครับดูครับโอ้โหผึ้งขนาดนี้ไม่มีกัดนะครับไม่มีต่อยนะครับ ไม่ได้ใส่นวมครับผึ้งไม่ได้ใส่นวม อืมเดี๋ยวนะแต่ต่อยกูนะ โอ้เดี๋ยวรอถ่ายตอนเสร็จทีนะครับผมยืนไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ผมต้องถอยมาอยู่ระยะ ที่ปลอดภัยครับแล้วทำการซูมเข้าไปหานะครับเพราะว่าเนื่องจากผึ้งเยอะมากเลยมีม้าคนเดียวที่อยู่ได้นะครับตอนนี้ กำลังเสริมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับเนื่องจากผึ้งตอมเยอะเกินไป เพราะว่าม้าคาถาดีนะครับผึ้งไม่ต่อยเลยนะครับโอ้โหสุดยอดครับ ยังติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับ นี่ครับ สิบหมอปลาครับมาขุดปลวกครับ หารังผึ้ง ดูจากดูสองคลิปมาครับดูจาก หมอปลาแล้วก็แบกิวนะครับวันนี้จะมาตีผึ้งในรังปลวกนะครับ
เดี๋ยวทำครบไหมนี่ครบพังแล้ว
ผึ้งกระตอนอยู่ครับโอ้โหมีวิชาดีนะครับโอ้โห ผึ้งไม่ต่อยนะครับ อือ ผึ้งขนาดนี้นะครับยังไม่ต่อยเลยนะครับ ยอดมากครับวิชาดีครับมาร์ค